มาต่อกันสักหน่อยดีกว่านะคะกับเรื่องของการลงทุนในธีม
อืม
Green Energy ที่คุยกันต่อเนื่องว่าน่าจะมานะคะจะมายังไงนะคะโอกาสที่จะเกิดขึ้นอยู่ในอุตสาหกรรมไหนนะคะหรือนักลงทุนจะหาผลตอบแทนได้อย่างไรพูดคุยกับคุณศรชัยสุเนตานะคะกรรมการผู้จัดการ
อืม
Chief Investment Officer ของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นสวัสดีครับครับ
ครับคุณศรชัยครับต้องมาถามก่อนเลยนะครับว่าเทรนด์แบบนี้ธีมแบบนี้นะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยภาพของมันโดยภาพรวมแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ
เอ่อต้องบอกงี้ครับเอ่อก็เรื่องเทรนด์ของ Green Energy เนี่ยมันมันมาแรงมากเพราะว่าเอ่อไม่ว่าทั่วโลกเองก็ตามเนี่ยต่างพยายามบริหารจัดการเรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับเพราะว่าต่อไปเนี่ยเศรษฐกิจของโลกโดยรวมคงจะเข้าสู่สิ่งที่เรียกกันว่า
อืม
Green Economy นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนเองประเทศสหรัฐอเมริกาเองนะครับหรือประเทศใหญ่ๆอย่างอินเดียเองก็ตามเนี่ยต่างเคลื่อนย้ายมาในทิศทางนี้กันทั้งหมดนะครับโดยรัฐบาลของแต่ละประเทศเนี่ยก็พยายาม
อืม
จะเข้าสู่โหมดที่เรียกกันว่าจะทำยังไงให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็
ค่ะ
ต้องบอกว่าในปีนี้เนี่ยมันจะมีหลังจากที่ไบเดนได้รับตำแหน่งไบเดนเองก็พูดอย่างชัดเจนมากเลยนะครับว่าจะกลับเข้าไปเซ็นสัญญา Paris Agreement อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในเนื้อหาของ
อืม
Paris Agreement เนี่ยมันก็จะพูดถึงเรื่องการควบคุมการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกเรานะครับ
อืม
ให้ให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าเขามีกำหนดกันว่าภายใต้สหประชาชาติเนี่ยเขากำหนดกันว่าไม่ควรจะให้อุณหภูมิโลกเนี่ยสูงเกินกว่าสององศาเซลเซียสเมื่อเปรียบเทียบกับสมัยก่อน ยุคของอุตสาหกรรมนะครับหรือถ้าเปรียบเทียบก็ประมาณไม่ควรสูงเกินกว่า
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งอันนี้เองก็จะเป็นเป็นหัวข้อใหญ่เหมือนกันที่จะทำให้ทั่วโลกเนี่ยจะต้อง
ค่ะ
action plan ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลดการใช้พลังงานที่เกิดจากฟอสซิลไม่ว่าจะเป็นน้ำมันแก๊สหรือถ่านหินนะครับลดลง
อือฮึ
แล้วก็จะเป็นจะต้องหันมาใช้พลังงานสะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นอีกทางหนึ่งนะครับ
อือฮึ
ค่ะ
แล้วการที่โจไบเดนเขากลับเข้ามาหลังจากที่ทรัมป์ถอนไปนะคะตอนที่เขามาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเมื่อสี่ปีก่อนเนี่ยนะคะในยะนี้เนี่ยจะยิ่งทำให้ประชากรโลกตื่นตัวมากน้อยแค่ไหนนะคะหรือแม้แต่ในเรื่องของโอกาสนะคะที่จะมาในอุตสาหกรรมเหล่านี้เนี่ยมีมิติไหนบ้างคะ
อืม
เอ่ออันแรกสุดก็คือต้องบอกบอกว่า สหรัฐเนี่ยเป็นประเทศใหญ่นะครับประเทศหนึ่งที่ มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยในปริมาณที่สูงนะครับก็จะมีสหรัฐอเมริกานะครับมีจีนมีอินเดียนะครับภูมิภาคยุโรปแล้วก็รัสเซียนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้ามีการเซ็นเนี่ยนะครับ สัญญา Paris Agreement เมื่อไหร่เนี่ยนะครับประเทศเหล่านั้นก็จะต้องเข้าสู่โหมดที่เรียกกันว่า เข้ามาควบคุมประเทศของตัวเองนะครับ มันก็จะมีวิธีการใช้ action plan ต่างๆเยอะไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการ control อุณหภูมินะครับการที่แต่ละประเทศเนี่ย พยายามที่จะกระตุ้นการใช้พลังงานทางเลือกมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะต้องมีกำหนดการอย่างชัดเจนนะที่เช่นว่า ในช่วงปี สองพันสี่สิบ นะครับ จะมีการเลิกใช้อย่างของยุโรปเองเนี่ยก็บอกว่าจะมีการเลิกใช้รถยนต์นะครับที่ใช้พลังงานฟอสซิลแล้วก็หันมาใช้
ค่ะ
พลังงานทางเลือกแทนนะที่เช่น อี วี car อย่างนี้เป็นต้นนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นตัว ช่วยกระตุ้นทำให้อุตสาหกรรมเหล่านี้เติบโตอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในภาคของประชาชนเองก็ตามเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าคนยุคใหม่เนี่ย สนใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นมากนะครับ
ค่ะ
ซึ่งการสนใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นมากเนี่ยมันก็จะเป็นตัวช่วยผลักดันด้วยนะครับมาทำให้ดีมานด์หรือความต้องการการใช้พลังงานสะอาดเนี่ยมากยิ่งขึ้นไปในตัวนะครับรวมถึงมีการช่วยกันถึงเรื่อง
อืม
การใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราจะสังเกตเห็นได้ด้วยว่าทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นตึกต่างๆในยุโรปเองหรืออเมริกาเองก็ตามเนี่ยเขาเริ่มมีมาตรการนะครับว่าจะทำยังไงให้ตึกเนี่ยใช้พลังงานน้อยลงเรื่อยๆนะครับ
อืม
ในขณะที่ยังตอบสนองความต้องการของมนุษย์ได้นะครับ
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เลยจะช่วยผลักดันทำให้อุตสาหกรรมของเอ่อ Clean Energy นะครับเอ่อมันเติบโตอย่างรวดเร็วในอนาคตนะครับ
ครับ
เอ่อเราก็จะเห็นเอ่อเอ่อหุ้นต่างๆที่อยู่ในหมวดนี้นะครับมีการเติบโตค่อนข้างสูง
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผ่านมาสองปีเนี่ยเราจะเห็นหุ้นกลุ่มนี้ perform ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเราเชื่อว่าประเทศใหญ่ๆสหรัฐอเมริกาเข้ามามันก็ยิ่งจะช่วยกระตุ้นกันขึ้นไปใหญ่เลยนะครับครับ
ค่ะ
ครับในมุมมองของนักลงทุนนะครับความน่าสนใจเราได้เห็นไปแล้วนะครับทีนี้ในแง่ของความคาดหวังของนักลงทุนที่ควรจะมีต่อ sector เหล่านี้ Renewable Energy ก็ดี Clean Energy ก็ดีนะครับความคาดหวังควรจะเป็นยังไงระยะสั้นระยะกลางระยะยาวมองยังไงบ้างครับประเด็นนี้นะ
เอ่อก็ต้องบอกว่าหุ้นกลุ่มนี้ในช่วงที่ผ่านมาปรับตัวเพิ่มขึ้นพอสมควรนะครับเอ่อราคาก็ถือว่าไม่ถูกไม่แพงแต่ถ้าไปมองถึงอนาคตถึงเรื่องการเติบโตของหุ้นกลุ่มนี้มันยังมีอยู่ค่อนข้างสูงมากนะครับ
อืม ครับ
เราพูดกันง่ายๆ เอ่อเอ่อการใช้พลังงานทางเลือกเนี่ยถ้าเราดูจากกราฟเนี่ยนะครับมันจะเห็นได้ว่ามันกำลังอยู่ในช่วงที่ accelerating ขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
มันก็มีจากหลายเหตุผลนะครับเรื่องแรกก็คือรัฐบาลเองเนี่ยต่างพยายามออกมาตรการต่างๆดีมานด์ของประชาชนก็มากขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเทคโนโลยีในวันนี้ต้องบอกว่าเทคโนโลยีมันเริ่มพัฒนาไปอยู่ในหมวดที่ทำให้ราคาของ Clean Energy เนี่ยถูกลงมากเมื่อเปรียบเทียบกับการพลังงานแบบเดิมๆไม่ว่าจะเป็นน้ำมันก๊าซถ่านหินเนี่ยนะครับในบางประเทศเนี่ยต้องชื่อว่าถูกเทียบเท่ากันแล้วในปัจจุบันนะครับฉะนั้นต่อไปข้างหน้าเราอาจจะเห็นหลายๆประเทศเนี่ยสวิตช์มาใช้พลังงานทางเลือกมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆจนมาเป็น Core Energy ทดแทนพลังงานแบบเก่าๆไปเลยนะครับ
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันก็เลยจะทำให้ เห็นภาพการเติบโตของหุ้นในกลุ่มนี้อย่างชัดเจนนะครับในอนาคตครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าเราดูโอกาสนะคะ แปลว่ายังลงทุนต่อได้นะคะ แล้วในแง่ของกลุ่มอุตสาหกรรมล่ะคะ เพราะว่าต้องยอมรับว่ามีหลายมิติทีเดียวนะคะ พลังงานทดแทนนะคะ รถยนต์ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือว่าพวกแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยเราควรเลือกลงทุนกลุ่มไหนเป็นพิเศษ หรือว่ากระจายการลงทุนได้มากน้อยแค่ไหนบ้างคะ
จริงๆกลุ่มเหล่านี้เนี่ยสอดคล้องกันหมดเลยนะครับเอ่อผมว่ามันควรจะลงทุนตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยนะ
อืม อ
อืม
ครับ
ืม
ตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นบริษัทผลิตไฟฟ้านะครับที่ผ่านโซลาร์เซลล์ผ่าน wind นะครับอย่างนั้นเป็นต้นนะครับรวมลงมาถึงแบตเตอรี่
ค่ะ
storage นะครับ
อืม
โอ้
ซึ่งมันเป็นเทรนด์ของอนาคตอยู่แล้วนะครับว่าต่อไปเราจะใช้พลังงานไฟฟ้านะครับกันมากยิ่งขึ้นฉะนั้นการพัฒนาของแบตเตอรี่ storage เนี่ย ก็มีความสำคัญแล้วก็จะโตอย่างก้าวกระโดดมาถึงกลางน้ำเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อี วี car นะครับเอ่อเรื่องของเอ่อเอ่อตึกที่ใช้พลังงานทางเลือกต่างๆเหล่านั้นเองเนี่ยมันจะทำให้ให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มี demand เยอะขึ้นเรื่อยๆเอ่อก็ควรจะกระจายนะครับกระจายความเสี่ยงตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยนะครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
ครับไหนๆคุณสอนชัยพูดถึงเรื่องความเสี่ยงผมถามนิดหนึ่งมันดูแลวอนาคตค่อนข้างสดใสมันมีความเสี่ยงอะไรบ้างไหมครับที่นักลงทุนเองควรที่จะคำนึงถึงเวลาที่จะพิจารณาลงทุนใน sector เหล่านี้นะฮะ
ก็เรื่องราคาครับแน่นอนครับเอ่อเอ่อเวลาลงทุนเนี่ยนะครับปัจจัยพื้นฐานดีมันก็ต้องดูเรื่องราคาด้วยมาประกอบกันถ้าหุ้นมีปัจจัยพื้นฐานดีแต่ราคาแพงมากเกินไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะต้องถือนานมากเพราะว่าเกิดการปรับฐานครั้งหนึ่งกว่าจะกลับขึ้นไปใหม่นะครับ
ค่ะ
ไอ้จังหวะอย่างเงี้ยมีความสำคัญทีเดียวนะครับต้องบอกว่าปีนี้เองเนี่ยเอ่อต่อเนื่องจากปีที่แล้วปีนี้เองเนี่ยยังอยู่ในเทรนด์ของหุ้นที่
อืม
bullish ค่อนข้างเยอะนะครับเราจะสังเกตเห็นได้แต่ช่วงปลายปีจนถึงต้นปีเนี่ยหุ้นขึ้นมามากพอสมควรถ้างั้นในระยะสั้นๆเนี่ยเป็นไปได้พอสมควรเลยทีเดียวที่หุ้นอาจจะปรับฐานนะครับ
อืม
แต่การปรับฐานเนี่ยเราต้องบอกว่ามันเป็นการปรับฐานแบบ healthy ครับเพราะว่าปัจจัยต่างๆมันยังสอดคล้องแล้วก็ยังรับในหุ้นขาขึ้นอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจดอกเบี้ยอยู่ในระดับต่ำก็ตาม
อืม ค่ะ
ฉะนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่หุ้นกลุ่มนี้เริ่มปรับฐานเนี่ยก็ควรจะพิจารณาเข้าลงทุนนะครับ แล้วก็การบริหารจัดการความเสี่ยงเนี่ยมันทำได้ก็โดยการทำ dollar cost average นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ทยอยซื้อนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อไม้เดียวนะครับเพราะหุ้นกลุ่มอย่างนี้ต้องบอกบอกว่ามันยังมีอนาคตที่ค่อนข้างยาวไกลนะครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆซื้อไปก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่ต้นคะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณศรชัยสุเนตานะคะ ซี อี โอ จาก เอส ซี บี เอส นะคะ ก็ชัดเจนแหละค่ะว่ายังไงนะคะพลังงานสะอาด
อืม
พลังงานทดแทนก็เป็นธีมที่ต้องลงทุนนะคะแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าระยะยาวโอกาสมี
อ่าฮะ
แต่ก็ต้องระวังเรื่องราคานิดนึง
อืม แต่ผมชอบจังเลยคำว่าปรับฐานระยะหลังเนี่ยสามสี่วันวันนี้จะได้ยินคำว่าปรับฐานแต่ชอบคำที่ว่าปรับฐานแบบ
อืม
healthy
Healthy
ด้วยความที่ว่าพื้นฐานของมันมี
อืม
ทีนี้ก็คือว่ามันจะปรับเมื่อไหร่เราก็ต้องฉวยโอกาสเอาไว้ก็ดูรายการแล้วนะครับ
เนี่ย
จะได้มีการรายงานความคืบหน้ากันต่อเนื่องนะฮะ
อ่ะใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ลองหาโอกาสลงทุนได้ต้นน้ำถึงปลายน้ำเลยนะคะ
อ่ะ